ไพ่ยมทูตบทที่ 21 อสูรร้ายรังควานอีก แต่ไซปักได้ยินดังนั้นต้องใจสาทานด้วยความสงสัย นับแต่ที่น้ำโค้งแขะปรากฏตัวมาทุกประการล้วนประหลาดพิกล มันจะไหนเรียกให้ตนรีบจู่โจมมัน ขณะเวลานั้นที่น้ำโค้งแขะตวาดเบาอีก ตะลึงไปใหญ่ยังไม่รีบจู่โจมมาแต่ไซปักตนกยิ่ง แต่ไม่ได้ลงมือทันทีเพราะกำลังคุ้นคิดนี่เป็นเรื่องราวใดกันแน่ มาดว่าฉลาดปราดเปรื่องแต่ยังคิดหาเหตุผลความนี้ไม่ได้ เสียงตวาดดังก้องอีกราที่น้ำโค้งแค่สะบัดมือขวาฝ่าพลังอนักหน่วงเป็นพันช่างเข้าจู่โจมใส่อย่างดุดัน แต่ใส่ปักจึงตวาดแล้วสะบัดฝ่ามือออกต้านทานการจู่โจมของฝ่ายตรงข้าม เมื่อแต่ใส่ปักต้านทานการจู่โจมได้แล้วผิวกายถอยไป2 วาเศษพังตวาดเป็นเรื่องราวใดกันแน่ ขณะแต่ใส่ปักผิวตัวถอยไปที่น้ำควงแขรีทยานตามติดระดมสองฝ่ามือจู่โจมดังพายุฝนพริบตานั้นก็นำสามกระบวนท่าด้วยความรวดเร็วอำมหิตแต่ใส่ปักจึงถูกสามฝ่ามือของทีน้ำควงแขกระนำจู่โจมจนถอยล่นไป10 กว่าก้าวด้วยพลังมือของแต้ใส่ปักในตอนนี้ ย่อมยังไม่อาจทัดเทียมทีน้ำควงแขซึ่งมีกิริภูมิทัดเทียมกับซื้อแปะตนได้และทีน้ำควงแขตอนนี้ขายมีเจตนาทำอันตรายแต้ใส่ปักให้บาดเจ็บจนได้ดังนั้นขณะล่างแต้ใส่ปักยังไม่ทันยืนหยัดมันทีน้ำโค้งแขกก็สะบัดมือซ้ายจู่โจมมาอีกสามกระบวนท่าเมื่อเช่นนั้นแต่ใส่ปักจึงถูกลุกไล่จนโทสะดานเดือดบังเกิดความต้องการเสี่ยงชีวิตด้วยทันที แต่พลันบังเกิดความคลางแคงสงสัย หรือพฤติการนี้ของทีน้ำโค้งแขก ยังมีความมุ่งหมายอื่นแอบแฝงเมื่อได้คิดเยี่ยงนั้นรวมพลังฝ่ามือฝ่าต่อต้านการจู่โจมของทีน้ำโค้งแขกชะงักลงแล้วตวาดสุดเสียงหยุดไว้เสียงตวาดของแต้ใส่ปักบาดาลให้ทีน้ำโค้งแขกมิอาจไปล้างมือที่จู่โจมกลับมาจับตามองแต้ใส่ปักที่หน้าเหี้ยมอำมหิตแน่วนิ่งแต่ใส่ปักแค่นหัวร่อกล่าวทีน้ำโค้งแขกหรือท่านไม่ได้อุบายใดอีกสีหน้าทีน้ำโค้งแขกแปรเปลี่ยนไปมาในสุดขบกรามแล้วศึกปาดเข้าหาฟาดจู่โจมอีกฝ่ามือหนึ่งทีน้ำโค้งแขกจู่โจมโดยไม่ตอบคำถามโดยความเร็วยิ่งกว่าประกายไฟ พริบตานั้นศึกมาถึงเบื้องหน้าแต่ใส่ปัก ฟันฝ่ามือเฉียงเข้าใส่ชายโครงอย่างดุดันแต่ใส่ปักนึกไม่ถึงที่น้ำโค้งแขะจะพลันลงมือโดยไม่ส่งเสียงจึงตระหนกจนรีบสะบัดมือปัดป้องแต่ทว่าอย่างไรยังคงไม่อาจหลบหลีกกระบวนท่าที่เดอเร่อพิสดารของทีน้ำโค้งแขะผล เห็นชัดว่าแต่ใส่ปากต้นบาดเจ็บกับฝีมือทีน้ำโค้งแขะแน่แล้วทันใดนั้นพลังฝ่ามือหนักหน่วงขุมหนึ่งทะลักเข้าปะทะพลังฝ่ามือของทีน้ำโค้งแขะจนเบนห่างออกไปแล้วมีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าสหายเป็นผู้โสรังแกผู้เยาว์ออกจะไม่ถูกต้องบ้างแล้วทีน้ำโค้งแขกกับแต้ใส่ปักเมื่อยืนมั่นช้อนตากวาดมองและเห็นมีชายชราร่างอ้วนเตี้ยใบหน้าดำสนิทดังก้นหม้อเข่าคึ้มสองฝ้าแก้มมายืนอยู่อีกผู้หนึ่งสีหน้าทีน้ำโค้งแขะแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ใส่ปักเหลือบมองชายชราเข่าคึ้มด้วยความตื้นตันในบุญคุณแวบหนึ่งจากนั้นหันมาเถลิงจ้องทีน้ำโค้งแขะพางแค่นเสียงเย็นชาทีน้ำโค้งแขะท่านมีเล่ห์อุบายใดกันแน่ ทีน้ำโค้งแขะขุนแขนจนขบกรามดังกรอดกรอดเนิ่นนานให้หลังจึงได้คลายสีหน้าลงกว่าเดิมตวาดไปว่า เราต้องการให้ท่านติดตามเราไป เฮ้อด้วยเรื่องอันใดท่านย่อมทราบเองทีน้ำโค้งแขะอนาคตของซือแปะข้าพเจ้าถูกท่านทำลายหยุดเราไม่รู้จักกับซือแปะท่าน ท่านว่าอะไร เราไม่เคยรู้จักซือแปะท่านเลยเฮ้อเฮ้อประเสริฐมากทีน้ำโค้งแขะย่อมมีสักวันที่ข้าพเจ้าสะสางบัญชีกับท่านอีกตอนนี้ข้าพเจ้าไม่เวลาว่างขอลาไปก่อนจบคำหันกายเดินออกไปทันทีทีน้ำโค้งแขะรีบตวาดหยุดไว้แต่ใส่ปากชะงักเท้าหันมาถาม ท่านยังมีเรื่องอันใดเด็กน้อยท่านจะไปที่ใด ท่านไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องทีน้ำโค้งแขะหัวเราะแค่นแค่นพันได้คิดอุบายหนึ่งจึงกล่าวไป แต่ใส่ปากผู้คนล่ำลือว่าฝีมือพนันของท่านเยี่ยมยอดยิ่งตอนนี้เราสองมาพนันกันสักคราเป็นใด พนันกระไรพนันชีวิตพนันเยี่ยงไร หากท่านแพ้จงมอบชีวิตให้หากเราแพ้เรามอบชีวิตแก่ท่านเช่นกัน ข้าพเจ้าไม่พนันด้วย อย่างนั้นท่านไม่ใช่ทายาทหมอกุ้ยตู้ฉิวแต่ใส่ปากหัวเราะแค่นแค่นบังเกิดความลงขึ้นทันทีหากต้องการล้างแค้นแทนซือแปนี่อย่าไม่ใช่เป็นโอกาสประเสริฐสุดดังนั้นแค่นหัวเราะกล่าว ก็ได้ใช้อุปกรณ์ใดมาพนัน เฮ้อในตัวเราสองต่างไม่ได้พกอุปกรณ์พนันมาด้วยแต่เราสองพอจะเด็ดใบไม้มากำไว้คนหนึ่งถ่ายคู่คนหนึ่งถ่ายขี้ ตกลงทั้งสองตั้งหันกายไปเด็ดใบไม้มากำไว้จับตามองฝ่ายตรงข้ามแน่วนิ่งเริ่มรู้สึกตื่นเต้นกันทั้งสองฝ่ายบ้างแล้ว นี่ไม่ใช่พนันฝีมือ แต่เป็นพนันโชค ที่น้ำโค้งแขะร้องขึ้น เด็กน้อย ท่านทายก่อน ท่านทายก่อน เราทายขี้ เป็นว่าข้าพเจ้าต้องทายคู่ ถูกแล้ว แบมือ ทั้งสองต่างแบมือพร้อมกัน ที่น้ำโค้งแขะพอกวาดตามอง หน้าต้องซีสลดทันที เนื่องเพราะในมือท่าน มีใบไม้สองใบ ในมือแต้ใส่ปักมีสองใบ รวมไปสี่จึงเป็นจำนวนคู่ แต่ใส่ปักแค่นเสียงเย็นชา ท่านแพ้แล้ว ที่น้ำโค้งแค่สยุกายเฮือกใหญ่ หน้าซีสลดลงกว่าเดิมหยาดเหงื่อซึมจากหน้าผากเป็นเส้นสาย ส่งเสียงสถานกล่าว ใช่ เราแพ้แล้ว นี่เป็นชะตาฟ้าดิน แล้วกันไปเถิด มิทันจบคำน้ำตาเอ่อคอ โดยทีท่ารันทดหดหู่ยิ่ง แต่ใส่ปักยกมือขวาขึ้นช้าๆพางตวาด ทีน้ำโค้งแขชีวิตของท่านเป็นของข้าพเจ้าแล้ว ถูกต้อง ข้าพเจ้าฆ่าท่านได้ ได้แน่นอน ใบหน้าแต่ใส่ปากเหี้ยมอำมหิต ย่างช้าๆ เข้าหาทีน้ำโค้งแขะแล้วตวาด ทีน้ำโค้งแขะก่อนข้าพเจ้าจะฆ่าท่าน ขอถามท่านสักเรื่องหนึ่ง เชิญถามมา ตู้เตี้ยนึ่งสิง เทพิดาบอนพนันอยู่ที่ใด ท่านต้องการหานาง ใช่ สีหน้าทีน้ำโค้งแขะแปรเปลี่ยนเล็กน้อย ได้อุบายหนึ่งมาทันที จึงกล่าวเสียงเย็นชา น่ากลัวท่านไม่กล้าฉะไหนไม่กล้า อย่างนั้นไปกัน เราพาท่านไปหานาง ข้าพเจ้าตอนนี้ไม่มีเวลาว่าง ทีน้ำโค้งแขะใจหายอีกครา ดูท่าทีแต้ใส่ปักต้องกลับแปะปูกกให้ได้ เมื่อได้คิดเยี่ยงนั้น ต้องฝืนยิ้มด้วยความรันทดแล้วกล่าว ไม่ไปตอนนี้ โอกาสหน้าจะไม่มีทางพบนางตลอดกาล เพราะเหตุใดประการนี้เมื่อท่านไปแล้ว ย่อมเข้าใจเอง ข้าพเจ้าว่าตอนนี้ไม่มีเวลาเพราะต้องกลับแปะบูกกหยุด ที่น้ำโค้งแขะตวาดเสียงก้อง ดวงตาชายชราโหนดเข่าขึมไปประกายพิสดารวูบหนึ่ง มีรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมขึ้นเล็กน้อย พันโกรธปราดออกไปทันที การผะไปของชายชราโหนดเข่าขึมบันดาลให้ทีน้ำโค้งแขะหน้าบิดเบี้ยวสลดคำรามเสียงก้อง เด็กโอหังเราสังหารเจ้า ทีน้ำโค้งแขะตวาดพร้อมกับสะบัดฝ่ามือฝ่าใส่โศกแต้ใส่ปักจนสุดแรง แต่ใส่ปักผลักพลังออกปะทะพางตวาดด้วยโทสะทีน้ำโค้งแขะท่านจะตบัดสัตว์คืนคำทีน้ำโค้งแขะถูกแต้ใส่ปักตวาดด้วยโทสะจึงรีบล้างพลังฝ่ามือกลับ แต่ดวงตาทั้งสองมีประกายอำมหิตดังสัตว์ป่าบาดเจ็บตวาดขึ้นบ้าง แต่ใส่ปักหากซื้อแป่เจ้าต้องตายเพราะเจ้าเราไม่ยอมไว้ชีวิตเจ้าเด็ดขาด ไม่ทันขาดคำร่างพันพุ่งปราดโรเร็วสู่ทิศทางไปแปะปูกกดังเหินบิน แต่ใส่ปักตะลึงรานกับที่ขายดังรู้สึกแล้ว เรื่องราวไม่ค่อยถูกต้อง ที่น้ำโค้งแขะไม่ใช่มีจิตใจดังที่เคยคำนวณ หรือว่า หรือว่าแต่ไซปักต้องสิวกายโดยความหนาวเหน็บเฮือกหนึ่งแล้วเร่งฝีเท้ากับแปะบูกกจนสุดกำลังบ้าง แต่ไซปักยังมาไม่ถึงป่าภูเขาแปะบูกกก็เหลือบเห็นเงาร่างหลายสายพุ่งวูบวาบเข้าไปในแปะบูกกดังประกายไฟ ต่างมีท่าร่างเรอเริดจนนับเป็นอันดับเยี่ยมของบุริมยุคนี้ได้เต็มภาคภูมิแต่ไซปักต้องตระหนกจนหน้าเปลี่ยนสีอีกราทราบแล้วว่าเป็นเรื่องเลวร้ายจึงรีบผิวปราดมาทางป่าภูเขาแต่พันมีเงาสีขาวสายหนึ่งถลันเข้าสกัดทางโดยกระทันหันแต่ไซปักชะงักเท้าเพ่งตามองหน้าต้องเป็นสีพร้อมกับตวาด ซอสัวมอจื้อเป็นท่านอีก ใช่ข้าพเจ้าเองท่านมาที่นี้ด้วยเรื่องอันใดหรือแต่เฮียลืมว่าเจ้าสำนักอึ้งสัวยังอยู่ในกำมือพวกเราแล้วเป็นไร ข้าพเจ้ารับคำสั่งจากเหลาจูประมุขหอมาที่นี้หากใต้เฮียต้องการคนควรติดตามข้าพเจ้าไปเซาะสัวให้ได้มิเช่นนั้นข้าพเจ้ายากยิ่งจะปล่อยเจ้าสำนักอึ้งซัวคืนกลับ ข้าพเจ้าต้องไปแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ต้องเป็นเมื่อใดวาจาเซาะสัวมอจื้อมิทันขาดคำทันใดนั้นมีเสียงตวาดกึกก้องแววมาจากแนวเขาแปะบูกกแต่ไซปักได้ยินหน้าพันเปลี่ยนสีถลึงจ้องเซาะสัวมอจื้อโดยความเดือดดาลพังตวาดรีกทางเสียงตวาดดังฝ่ามือฟาดจู่โจมใส่เซาะสัวมอจื้อทันทีแต่ไซปักที่ลงมือโดยกระทันหันโดยอานุภาพที่ไม่อาจว่าไม่กระเกลี้ยวดุดันได้ ฝ่ามือยังเป็นเงามายาหลอนตามากหลายถึงโศกเซาะสัวมอจื้อในฉับพลันทันทีเซาะสัวมอจื้อขายดังคำนวณได้ก่อนมันกรีดมือซ้ายปัดป้องต้านการจู่โจมแต่ไซปักเบนไปพาจีบในมือขวาคลี่ขวับจู่โจมกลับมากระบวนท่าหนึ่งพร้อมกับตวาด แต่เฮียไม่สำนึกเยี่ยงนี้อย่าตำหนิข้าพเจ้าจะเชิญท่านด้วยกำลังแล้วการจู่โจมของพัดจีบมันรวดเร็วคล่องแคล่วกระบวนท่าพิกลพิสดารลุกไล่จนแต้ใส่ปักต้องถอยร่นถึงสองก้าวแต่ใส่ปักเดือดดาลจนกลายเป็นอำมหิต ตวาดดังก้องพร้อมกับจู่โจมไปสามฝ่ามือซอโซมอจือไปจอมอำมหิตแห่งยุคความสูงส่งในพลังฝีมือมันยากยิ่งจะหารุ่นเดียวกันทัดเทียมได้ กระบวนท่าพัดของมันยิ่งเลอเลิศพิสดารแต่ใส่ปักยังถูกลุกไล่จนล่อแร่แทบเพียงพำทันใดนั้นมีเสียงตวาดดังสับสนโอลหม่านมาจากในแปะบูกกอีกราแต่ใส่ปักพอได้ยินใจสถานแทบขาดรอนทราบว่าเป็นเรื่องเลวร้ายมากแล้ว ยอดฝีมือบุริมที่มาเพราะต้องการทีตีหวยไป คงกำลังกุ้มลุมซือแปตนเพื่อชิงให้จงได้ ตนพังคำแปะบุกกออกไปโดยไม่ตั้งใจจึงได้เป็นชนวนให้ทั้งปวงมาหาถึงซือแปเมื่อได้คิดเยี่ยงนั้นต้องตวาดพร้อมกระแทกพลังออกต่อต้านการจู่โจมของซ้อสัวมอจื้อสุดแรงแล้ว ถีบเท้าพุ่งตัวเข้าไปในแปะผู้กกสุดแรงซ้อสัวมอจื้อขายคำนวณไม่ถึงแต่ใส่ปักจะมีพลังฝ่ามือหนักหน่วงปานนี้จึงชะงักการจู่โจมด้วยความตระหนกแต่พริบตานั้นแต่ใส่ปักได้พุ่งหายเข้าไปในหมอกขาวของเขาแล้ว ในหุบเขาหมอกขาวแปะภูกกหมอกขาวเดินลางสะร่างแต่ใส่ปักพึ่งพุ่งเข้าไปในหุบเขาก็ได้ยินเสียงซือแปะตวาดก้องมา นึกไม่ถึงสหายทั้งหลายจะให้เกียรติมาในแปะบูกกเราได้นับเป็นโชคดีที่ได้พบ ขณะเวลานั้นแต่ใส่ปักมาถึงหน้าบ้านสีดาพบเห็นซือแปะยืนตะงานที่ปากประตูชายชราโหนดเข่าคืมผู้นั้นพร้อมกับอีกผู้หนึ่งที่สวมอาภรณ์ดำมีผ้าคลุมหน้ามันคือประมุขปุริมตู้เสียยืนเคียงคู่กันอยู่หน้าประตูที่น้ำควงแขะไม่ได้มาปรากฏตัวด้วยแต่ใส่ปักเพิ่งถึงปากประตูสายตาคมกล้าของหมอกุ้ยตู้ฉิวพันหันขวับมาและตวาดเจ้ากลับมาด้วยเรื่องอันใดแต่สายปักเห็นซือแปปลอดภัยไม่มีอันตรายจึงคลายความหวั่นวิตกลงได้มากหลายรีบตอบว่าซือแปข้าพเจ้ามีเรื่องสำคัญ หาทีตีหวยไปได้หรือไม่ มิได้